안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับเพลง Shut Down นะครับล่าสุดวันนี้ Shut Down คว้าถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้วยรางวัลถ้วยนี้เนี่ยก็มาจากรายการโชว์แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับที่ออกอากาศในวันที่ 28 เดือน 9 นะครับวันนี้ล่าสุดเลยถ้วยที่ 3 ของ Shut Down มาแล้วนอกจากจะเป็นถ้วยที่ 3 ของเพลง Shut Down นะครับวันนี้นั้นยังเป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ 53 เลยของ BLACKPINK นะครับตั้งแต่เดบิวต์มากวาดถ้วยรางวัลรัวๆเลยนะครับในตอนนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงไหนเลยนอกจากอินกิกาโยที่ผ่านมา stage แรกและก็ stage เดียวเท่านั้นในเกาหลีนะครับแต่ว่า Shut Down นั้นเนี่ยปังมากๆเลยคว้ามาได้ 3 ถ้วยแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่ถ้วยเดียว BLACKPINK ทั้ง 4 คนก็จะสามารถถือถ้วยรางวัลในเพลง Shut Down นี้แบบว่าคนละถ้วยไปเก๋ๆ fierce fierce ไปเลยนะครับคะแนนรวมทั้งหมดของวันนี้จากเพลง Shut Down ในรายการโชว์แชมเปี้ยนนะครับที่สามารถคว้าที่ 1 มาได้นั้นเนี่ยมีคะแนนสูงถึง 7,000 กับอีก 22 คะแนนกันเลยทีเดียว ตัวแม่ BLACKPINK นั้นเนี่ยกวาดถ้วยรางวัลแบบรัวๆมากๆ ไม่ให้ใครเนี่ยได้ถือไปเลยนะครับตั้งแต่ comeback มา Pink Venom เนี่ยก็สามารถกวาดถ้วยรางวัลไปได้แบบรัวๆปังๆมากๆ ทั้งๆที่ก็ขึ้น stage โปรโมทเพียงแค่ stage เดียวเหมือนกัน Shut Down เนี่ยเดินตามรอยพี่คนโตนะครับอย่าง Pink Venom ไปแบบว่าสวยๆงามๆเลยในตอนนี้ถ้วยที่ 3 มาแล้วถ้วยที่ 4 มาแน่นะครับและถ้วยต่อๆไปเนี่ยตามมาอย่างแน่นอนเลยยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นั้นอย่าลืมมาส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK เข้าไปรับชม MV นะครับสำหรับเพลง Shut Down รวมไปถึง stream เพลงในช่องทางต่างๆของ BLACKPINK กันได้เลยนะครับส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK รัวๆไปเลยตอนนี้เนี่ยสี่สาวของเรานั้นเดินหน้าทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆเลยมีเรื่องให้ได้พูดถึงแล้วก็มีเรื่องให้ได้น่ายินดีในทุกๆวันเลยสำหรับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 ของ Shut Down จาก BLACKPINK ที่สามารถคว้ามาได้หลังจากนี้ไปมารอดูกันดีกว่านะครับว่ารายการเพลงต่อไปที่ BLACKPINK จะคว้าถ้วยรางวัลมานั้นจะเป็นรายการอะไรและทั้งหมดของเพลง Shut Down นั้นเนี่ยจะสามารถคว้าไปได้กี่ถ้วยสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและก็ส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับถ้วยเนี่ยมาแน่นอนที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ยตามมาแบบรัวๆแทบจะไม่มีที่วางแล้วนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง